สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่อง อ๊ากส์ เกมเมอร์ นำเสนอสิ่งที่ดีที่สุด ให้ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านได้รับรู้รับทราบข้อมูลความจริงครับ วันนี้ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับนำเรื่องค่าตอบแทนรายเดือนสมาชิกอบต.ว่าจะได้เดือนละกี่บาทมาเล่าให้ฟัง ก็คือเงินเดือนนั่นแหละครับ เงินเดือนสมาชิกอบต.ได้เดือนละกี่บาท น่าสนใจครับ ชมไปพร้อมๆกันครับ อัตราการจ่ายค่าตอบแทนรายเดือนสมาชิกอบต.แต่ละแห่งในประเทศไทยนี้จะไม่เท่ากันนะครับ ขึ้นอยู่กับรายได้ของอบต.นั้นๆ ดูไปครับ หากรายได้ของอบต.ไม่เกิน ห้า ล้านบาทนะครับ มาดูครับเงินเดือนอบต.สมาชิกอบต.นะครับ เลขานุการสภาอบต.เลขานุการนายกอบต.จะได้อัตราเงินเดือนเอาเรียกว่าเงินเดือนก็แล้วกันเท่ากันครับ หกพันหกร้อยสามสิบ บาทต่อเดือนนะครับ รองประธานสภาอบต.ได้ แปดพันห้าร้อยสามสิบ บาทต่อเดือน และก็ประธานสภาอบต.ได้ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยยี่สิบ บาทต่อเดือน นี่ก็คืออัตราค่าตอบแทนรายเดือนสำหรับอบต.ที่รายได้ไม่เกิน ห้า ล้านบาทครับ ต่อไปครับอบต.ที่รายได้เกิน ห้า ล้านบาทแต่ไม่เกิน สิบ ล้านนะ ก็สมาชิกอบต.เลขานุการสภาอบต.เลขานุการนายกอบต.ได้ หกพันแปดร้อยแปดสิบ บาทต่อเดือน รองประธานสภาอบต.แปดพันแปดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน ประธานสภาอบต.ได้ หนึ่งหมื่นแปดร้อยยี่สิบ บาทต่อเดือนครับอบต.ที่มีรายได้เกิน สิบ ล้านแต่ไม่เกิน ยี่สิบห้า ล้านบาท สมาชิกเลขานุการสภาอบต.เลขานุการนายกอบต.ได้ เจ็ดพันสองร้อย บาทต่อเดือน รองประธานสภาอบต.ได้ เก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อเดือน ประธานสภาอบต.ได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ บาทต่อเดือนครับอบต.ที่มีรายได้เกิน ยี่สิบห้า ล้านบาทแต่ไม่เกิน ห้าสิบ ล้านบาทนะครับ สมาชิกอบต.เลขานุการสภาอบต.เลขานายกอบต.ได้ เจ็ดพันห้าร้อยหกสิบ บาทต่อเดือน รองประธานสภาอบต.ได้ เก้าพันห้าร้อย บาทต่อเดือน และประธานสภาอบต.ได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสิบ บาทต่อเดือน ถ้ารายได้ของอบตเกินห้าสิบล้านบาทนะครับ สมาชิกอบตเลขานุการสภาอบตเลขานุการนายกอบตได้ เจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบ บาทต่อเดือน รองประธานสภาอบตได้ เก้าพันเก้าร้อยสามสิบ บาทต่อเดือน และประธานสภาอบตได้ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อเดือน ทั้งหมดก็เป็นอัตราค่าตอบแทนรายเดือนสมาชิก อบต แต่ละแห่งไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับรายได้ของอบตนั้นๆครับ ในคลิปต่อไปครับเราจะนำเรื่องรายได้ของนายกองค์การบริหารส่วนตำบลมาเล่าให้ฟังว่าเขามีรายได้กี่บาทต่อเดือน ตลอดทั้งนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลนะครับ รอฟังในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ